Blasian.
Yo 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 Blasian what สาม สามวิดีโอวันเดียว โอ้โห แม่งโคตรฟิต โอเค วิดีโอที่สามของ P ไนน์ อันนี้ชื่อเพลงว่าเธอก็รู้ ผมคิดว่าตั้งแต่ชื่อเพลงนี้นะ คิดว่าเพลงนี้จะเศร้ามาก โอเค คิดว่าเพลงนี้จะเศร้ามาก โอเคมานั่งฟังกัน เธอก็รู้ P ไนน์ นะ เปียโนเริ่มมาเลย เริ่มมาเลย เปียโนเล่นมาเลย เพลงนี้เศร้าแน่นอน อืม beat นี้แบบ เหมือน Modern อาร์ แอนด์ บี อืม
เธอก็รู้ ไม่ต้องพูดอะไรเพียงแค่สบตากันแค่นี้เธอก็รู้ เธอก็รู้
ตู้
ไม่ต้องเสียเวลามากมายอธิบายแค่นี้เธอก็รู้ เธอก็รู้ เมื่อก่อนอันตรายธรรมดาของผู้ชาย
อืม
อันนี้เธอก็รู้ เธอก็รู้ จนวันตายไม่มีใครข้างกายมีแค่เธอก็รู้ เรื่องบางเรื่องมีแค่เราที่รู้
อืม
อุปสรรคที่ผ่านมีแค่เราที่รู้ หนังสือที่อ่านมีแค่เราที่รู้
อืม
ความแตกต่างมีแค่เราที่รู้ ไปต่อหรือว่าหยุดมีแค่เราที่รู้อนาคตจะทุกข์หรือว่าสุขมีแต่เราที่รู้
อืม อืม
คนสองคนมีแต่เราที่รู้ไม่ใช่เรื่องของสมองกลมีแต่เราที่รู้
ใช่
พอได้อยู่ด้วยกันเราไม่ต้องสร้างภาพ
ใช่
ในทุกวินาทีบอกเลยว่าห้ามพลาด
Damn
เรื่องของหัวใจมันคงจะห้ามยากกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งจากที่มันด้านมาก
อืม
เธออย่าเพิ่งไปคิดถึงตอนถัดมา
อืม
เธอไม่ต้องกระซิบและไม่ต้องหลับตา
อืม
เธออย่าเพิ่งไปกลัวว่าใครจะนินทา
อืม
ปล่อยให้การกระทำมาแทนปฏิญญาอะผ่านมาหลายน้ำหลายไฟ ยิ่งไปตอกย้ำสายใย จริงที่เขาว่าลมหายใจ
โอ้
ใจมันคงจะหวิวถ้าหากว่าเธอหายไป
Damn
ต้องผ่านอีกหลายช่วงหลายวัย
ทำไมเขาเศร้าจัง
ต้องไปอีกหลายความหลายใน
ใครเป็นเรื่องหัวใจเขาเนี่ย
ถ้าหากได้เจอกันตอนสายไป สิ่งที่พยายามคงไม่มีความหมายใดเออเธอก็รู้ ไม่ต้องพูดอะไรเพียงแค่สบตากันแค่นี้เธอก็รู้ เธอก็รู้ ไม่ต้องเสียเวลามากมายอธิบายแค่นี้เธอก็รู้
Damn
เธอก็รู้ เมื่อก่อนอันตรายธรรมดาของผู้ชาย อันนี้เธอก็รู้ เธอก็รู้ จนวันตายไม่มีใครข้างกายมีแค่เธอก็รู้ ขอโทษเธอไว้อีกที บางทีนะมันก็ลืม ความจำบางครั้งก็ไม่ค่อยดี ว่าสำคัญจำผิดเป็นวันมะรืน แต่ยังจำได้ทุกกฎ
อืม
ที่เคยเล่นกันทุกเกม ยังจำวันที่เคยพบและยังคงฟังเพลงที่เธอให้ทุกๆเพลง
อืม
คิดอยู่คนเดียวเป็นอะไรก็ไม่รู้
Damn
ไม่มีกันแล้วเป็นยังไงก็ไม่รู้ คู่แล้วไม่แคล้วเป็นยังไงก็ไม่รู้ ฝากใจไปแล้วเป็นยังไงก็ไม่รู้ พอไม่ได้เจอมันยังไงก็ไม่รู้
อืม
ตั้งแต่มีเธอมันยังไงก็ไม่รู้
อืม
ภาพมันเบลอๆมันยังไงก็ไม่รู้ อยากเจอแต่เธอเป็นอะไรก็ไม่รู้ เออ ไม่ต้องพูดอะไรมาก ทุกเวลาที่เธอมองมา ทุกๆยิ้มที่อยู่ในภาพ ในทุกครั้งที่เธอมองตา
เศร้า
แค่อยากให้เธอได้ฟัง บอกไว้เพื่อในวันข้างหน้า ไม่มีเธออยู่ด้วยกัน โลกนี้เนี่ยมันดูช่างบ้า เธอก็รู้ ไม่ต้องพูดอะไรเพียงแค่สบตากันแค่นี้เธอก็รู้ เธอก็รู้
อืม
ไม่ต้องเสียเวลามากมายอธิบายแค่นี้เธอก็รู้ เธอก็รู้ เมื่อก่อนอันตรายธรรมดาของผู้ชาย อันนี้เธอก็รู้ เธอก็รู้ จนวันตายไม่มีใครข้างกายมีแค่เธอก็รู้ เธอก็รู้ ไม่ต้องพูดอะไรเพียงแค่สบตากันแค่นี้เธอก็รู้ เธอก็รู้ ไม่ต้องเสียเวลามากมายอธิบายแค่นี้เธอก็รู้
อืม
เธอก็รู้
เธอก็รู้
เมื่อก่อนอันตรายธรรมดาของผู้ชาย อันนี้เธอก็รู้ เธอก็รู้ จนวันตายไม่มีใครข้างกายมีแค่เธอก็รู้
พี่ครับผมคิดว่าเขารู้แล้ว ผมคิดว่าเขารู้แล้ว ผมคิดว่าเขารู้แล้ว มาเพลงเศร้าจังเนี่ย ความหมายโคตรเศร้าเลย โห เขาใจหัก ใจหัก นี่เพลงเศร้าแต่เวลาครับเสียงมันแบบโคตร hardcore โอเค so นั่นเพลงชื่อว่าเธอก็รู้เป็นเพลงที่เศร้า เขาใจหัก ลืมแล้วภาษาไทยคำว่าอะไร อกใจใจหัก อืม พี่นายเขาเกม เอ่อ เกมปากกาเขาเก่งมาก ทำเพลงได้ทุกอย่าง โอเค so มี <coughs> เพิ่งผมทำไปแล้ว อันนี้อันวันที่สาม ผมเพิ่งทำเอ่อ Up and Down Dream of the Ghetto แต่นั้นไอไอเพลงที่สองอ่ะ ผมต้องเป็นเพลงแรปแต่เป็นแค่ beat แต่ผมก็ชอบ beat ก็คุณถ้าคุณชอบผม react นั้นก็ขอบคุณมาก โอเค so มีเหลือมีเหลืออีกสองวิดีโอที่ผมต้องทำกับพีนายแล้วก็ผมจะเสร็จแล้วอืม <coughs> แล้วถ้าพวกคุณอยากจะให้ผมทำศิลปินคนอื่นอ่ะ หรือว่าอยากให้ทำวิดีโออะไรอ่ะ ก็บอกมาเลย แล้วเออไอไอไอ Rap is now นี่มันหายไปไหนเนี่ยไม่ไม่มีไม่มีรายการนั้นแล้วเหรอ ถ้าคุณรู้เอ่อว่าเกิดอะไรขึ้นนะก็บอกผมหน่อยหรือว่าหาวิดีโอให้ผมผมอยาก react ของ Rap Battle อ่ะ โอเค so จะเจอกันนะครับ